พระอัครสมณทูต ชังยินนำสมณทูตวาติกันประจำประเทศไทย ได้กล่าวอวยพร ท่านพระคาร์ดินัลของเราเป็นข้อความสั้นๆที่ คุณพ่อจะสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นขออวยพรท่านพระคาร์ดินัล ท่านมีความยินดีเป็นการส่วนตัว ที่ได้มีโอกาสได้ กล่าวความสุขสันต์วันเกิดของพระคาร์ดินัลในวันนี้ และก็ท่านสมณทูตก็อยากจะบอกว่าในขณะที่ ร่วมถวายมิสซานั้นก็ได้สวดภาวนาอุทิศเป็นพิเศษขอพระองค์อวยพรอย่างอุดมให้ท่านพระคาร์ดินัลมีสุขภาพที่ สมบูรณ์ มากยิ่งขึ้น และก็ ให้ท่านมีความเข้มแข็งมีความ ยินดีเพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับประชาสัปบุรุษทุกคนให้ก้าวหน้าในแนวทางของชีวิตนอกจากนั้นในฐานะที่เป็นตัวแทนของสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ก็อยากจะกล่าวขอบคุณ ท่านพระคาร์ดินัลที่ได้อุทิศ ชีวิตของท่านเพื่อความดีงามของพระศาสนาจักรในประเทศไทยตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นท่านพระคาร์ดินัลยังได้เป็นดังจุมพาบาลที่ดีและเป็นดังบิดาของพวกเราทุกๆคน และขอขอบคุณเป็นพิเศษ สำหรับคำแนะนำตั้งแต่ท่านสมณทูตได้มาที่เมืองไทยนี้ พระคาร์ดินัลได้ให้คำแนะนำหลายๆสิ่งหลายอย่างเป็นการส่วนตัว และก็ พระสมณทูตจึงอยากจะขอบคุณเป็นการส่วนตัวเป็นการพิเศษ และก็ขอแม่พระอวยพระพรพระคาร์ดินัลให้มีความสุขเสมอไป โดยเฉพาะยิ่งในโอกาสวันคล้ายวันเกิดนี้ ขอให้ พระคาร์ดินัลมีสุขภาพที่สมดุล และก็ท่านกล่าวสรุปเป็นภาษาละตินว่า Ad multos annos แปลว่าขอให้มีสุขภาพและอายุยืนนานครับ
ขอบคุณคุณพ่อครับ